สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอิงแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ วันนี้ก็จะ มาในเมนู อ่อมปลานิลใส่หัวโคลาบี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็มีปลานิลนะคะยังซื้อปลานิลมาแล้วก็สดๆนะคะ แล้วก็มีโคลาบี้นะคะ หั่นไว้แล้วนะคะ รสชาติจะคล้ายๆมะละกอนะคะ สามารถตำส้มตำได้นี่ก็หั่นไว้แล้วนะคะ จะมีเครื่องปรุงนะคะ พริกแกงค่ะตำเองพริกแห้งพริกแดงหอมกระเทียมใส่ พอประมาณนะคะ แล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ แต่ส่วนตัวย่อยจะใส่ขมิ้นไปประมาณสัก นิดนึงนะคะ เพื่อ ดับกลิ่นคาวปลานะคะ แล้วก็ ข่าตะไคร้นะคะ คนอร์1ก้อนค่ะ แล้วก็จะ ต้นหอม แล้วก็ ใบโหระพาฝรั่งนะคะ กรีนเบเซลนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ ก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะ ข้าวคั่ว เนี่ยนะคะ คั่วใหม่ๆ แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกนิดนึงค่ะ เนี่ยนะคะ ให้ดู นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ เนี่ยนะคะ เอาไว้ดับคาวปลานะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ แล้วก็ย่าก็มีผงชูรสด้วยนะคะ แต่จะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่แค่ ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ เดี๋ยวหัวซิโลน โอเค เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ใส่น้ำสัก1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใส่ ข่าตะไคร้ลงไปต้มให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาปลาลงไปใส่นะคะ แต่จะไม่คนนะคะ
แล้วก็อย่าคนนะคะ ถ้าคนเดี๋ยวมันจะคาวนะคะ โอเคค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ รอสักครู่นะคะ พอ มีฟองเดี๋ยวเราก็จะช้อนฟองออกแล้วค่อยเอาพริกแกงใส่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะช้อนฟองออกนะคะพี่น้อง ช้อนอย่างเดียวนะคะ แต่ไม่คนนะคะ เราก็จะเอาพริกแกงใส่เข้าไปค่ะ พริกแกงใส่เลยนะคะ ใส่ไปหมดนี่ค่ะพี่น้อง พริกแกงใส่เข้าไปเลยค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาหม้อไว้สัก5 นาทีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวย้อยก็จะเอาหัวโคโรบี้ใส่เข้าไปนะคะ โอเค เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะเละก่อน แล้วก็ต้องกะให้พอดีเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่เลย ง่ายๆสไตล์สุกัญญานะคะ โอเคค่ะ โอเค ก็จะใส่ขนอเข้าไป ขนออย่างน้อย1ก้อน ใส่เข้าไปเลยค่ะ หลังจากใส่หัวโคลาบี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝาทิ้งไว้สัก10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงนี่นะคะ ทีหลังค่ะ รอแป๊บนึงค่ะ โอเค 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันแล้วนะคะ มะขามเปียกนะคะ ใส่มะขามเปียกเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบขมิ้นก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตอนตำพริกแกง แต่ว่าย่อย อีสานใต้นะคะ ไปที่ไหนก็แบบขาดไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือ ขมิ้นก็จะช่วยเคลือบกระเพาะนะคะ ใส่สัก4 ช้อนชาก็พอ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไปนะคะ แล้วก็จะใส่ ผงนัวย่อยไปครึ่งช้อนชานะคะพี่น้อง ก็จะปลาร้าก็จะใส่ประมาณ นี่นะคะ 2 ช้อนโต๊ะก็กะเอาค่ะ ประมาณเนี่ยค่ะ 1 ทัพพีนี่นะคะ นี่ใส่เข้าไปเลย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณ1 ทัพพี ทัพพีย่อยมันไม่ใหญ่นะคะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น หอมมากเลยนะคะ จะบอกให้ มาเด้อพี่น้อง น้ำปลาสักหน่อย น้ำปลาสักนิดนึงเนี่ยนะคะ กะเอาค่ะ น้ำปลาสักเนี่ยประมาณนี้ก็ประมาณ2 ช้อนชาก็พอแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คนได้แล้วเนาะ ที่นี่มันไม่มีมะละกอนะคะ คือถ้ามีก็คือไกลมากค่ะ แต่หัวนี้มันสามารถทำแทนได้แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดไปอีกสัก10 นาทีค่ะ แต่ค่อยมาเติม ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลัก สุดท้ายก็ข้าวคั่วนะคะ เราจะไม่เติมข้าวคั่วตอนนี้เดี๋ยวมันจะเม็ดมันจะบานแล้วมันไม่น่ากินนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ข้าวคั่วเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ ใบแมงลัก เนี่ยค่ะใส่เข้าไปเลยพี่น้อง สำหรับรสชาติแล้วก็ปรุงได้นะคะว่าชอบแบบไหนนะคะ ชอบเปรี้ยวเราก็เติมมะขามเปียกไปอีกแต่ย่อยไม่ค่อยชอบเปรี้ยวมากแกงอ่อมอีสานเนาะ เปรี้ยวมากมันก็จะไม่อร่อย ชิมแป๊บหนึ่ง อยากจะบอกว่าอร่อยจริงๆค่ะพี่น้องปิดไฟแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะแกงอ่อมย่อยนะคะ หิวข้าวก็มากินเด้อพี่น้องดู ชิมแล้วอร่อยเราชอบรสไหนเราก็เติมเอานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะ มาชิมกันค่ะ นี่นะคะแกงเสร็จแล้วค่ะพี่น้องหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะ กินข้าวไปเลยนะคะ มันจะหวานๆแล้วมันก็จะ กรึบๆนะคะ อร่อยมากค่ะพี่น้องลองมาทำแกงดูนะคะ สามารถใช้แทนมะละกอได้ดีค่ะตำส้มตำได้ด้วยนะคะ ผัดก็ได้นะคะหัวโคลาบี้สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย See you soon.